สวัสดีครับ ตอนนี้ตารีวิว วีซีดี ภาพยนตร์เรื่อง บาลุงกุลรุ่งไม่ใช่คุณรักเธอด้วยใจฉันนะครับ มีโลโก้สห EVS Entertainment โลโก้ EVS Entertainment ซึ่งก็ปี47ถึงปี61มงคลในมงคลให้กับอยู่ดีซีดีไทยราคาปก159 บาท ส่วนสังปก นะครับ มีเรื่องย่อภาพยนตร์เรื่องไอชีวิตนะครับ1998 นะครับ ประเทศสินค้า DOCD วันผลิตพฤษภาคม 2547 เมื่อช่วง เรือกสิปี ปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ ITV เป็น ITV รางวัลในนาแห่งชาติ รางวัลฉากมงคล วันพึ่งมงคล และวันที่สหบูชา ออกนิตยสารทีวีพูลงวันที่2ถึง8เมษายน 2547 มาของนิสิตนิจุก2แผ่น เจ้าของนิสิตและจากนายบริษัท EVS Entertainment จำกัดคดีสินค้าขาขาบอกอกนี่จะเป็นใบยากทย243847ไอ้หนุ่มรักเธอด้วยใจฉันบริษัท EVS Entertainment จำกัด นะครับ ที่จะเป็นใบญาต แผ่นเหมือนกับแผ่นตกหน้าตกหลังนะครับ เหมือนกับ DVD นะครับก็คือ โลโก้ EVS Entertainment นะ EVN แล้วก็บทและ DVD CD นี่เอง สักว่าถือว่า มีรอยเยอะพอสมควร นี่เรามาอยู่นะครับ นิดหนึ่งนะครับดูได้อย่างสะดุดและดูได้อย่างแน่นอน100%แผ่น2 EVS ก็คือว่ามีรอยนิดหน่อยนะครับมาอยู่นะครับ เกิดของ ดูได้อย่างแน่นอน100% สวัสดีคลิปนี้ สวัสดีครับ